สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับช็อกโกแลตกันค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ช็อกโกแลตนะมันแบบ ขมค่ะ แต่บางอันมันก็ไม่ขมนะคะ แต่พ่อแม่ก็มันขมค่ะ มันก็ขมนั่นแหละค่ะ แต่หนูว่ามันหวานหวานค่ะ อืม พวกจำพวกแบบสตรอเบอรี่พวกนั้นอ่ะ หนูไม่ใช่ไม่ค่อยชอบค่ะ หนูชอบพวกแบบช็อกโกแลต ใช่ค่ะ ช็อกโกแลต หนูชอบช็อกโกแลต แต่พวกสตรอเบอรี่หนูก็จะกินนิดเดียวนะคะ ช็อกโกแลตหนูอ่ะให้สิบเต็มสิบไม่ใช่สิร้อยเต็มสิบเพิ่มไปอีกไปอีกล้านเต็มสิบเยอะไป ค่ะ พวกสตรอเบอรี่พวกนั้นน่ะ เขาจะให้เก้าเต็มสิบพอค่ะนิดเดียวเองนะ อืมค่ะ แล้วใครชอบช็อกโกแลตเหมือนหนูบ้าง คือหนูให้ช็อกโกแลตเป็นอันดับหนึ่งเลย พวกสตรอเบอรี่หนูก็จะกินอยู่นะคะ แต่หนูไม่ค่อยกินมาก หนูจะกินพวกช็อกโกแลตนะคะอืมคือก็คือเล่าเรื่องไปแล้วก็ให้ดูของเล่นที่มีนะคะบาย